แอนนาตอบให้แล้ว พิ้งกี้หายไปไหน หลังได้ประกันตัว เผยเข้าใจหัวอก จากกรณีที่ศาลให้ประกันตัวนางเอกดัง พิ้งกี้สาวิกา ไชยเดช เมื่อช่วงเย็นวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หลังจากทนายยื่นหลักทรัพย์ ห้า ล้านบาท โดยมีเงื่อนไข ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร หากเปลี่ยนถิ่นที่อยู่ให้แจ้งต่อศาลภายใน เจ็ด วัน และให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นทำเอาแฟนๆหลายคนที่ติดตามข่าว ต่างเฝ้ารอว่าจะได้เห็นสาวพิ้งกี้ออกมารับงานบ้างหรือไม่ ปรากฏว่าในช่วง สาม วันที่ผ่านมา ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆของดาราสาว ทำให้หลายคนทั้งเป็นห่วงและสงสัยว่า ตอนนี้สาวพิ้งกี้หายไปไหน และทำอะไรอยู่ ล่าสุด แอนนาวรินทร์วัดสัง ได้ออกมาเผยผ่านเฟซบุ๊กให้แฟนๆได้ทราบว่า ติดต่องานพิ้งกี้ไป ล่าสุดผู้จัดการบอกไม่กล้ารับ ไม่กล้าขยับ น้องไปถือศีล เข้าใจนางเลย คือจะมีทั้งคนที่จับผิด และคนที่เป็นกำลังใจ แต่ชีวิตยังต้องเดินต่อไป ขอขอบคุณ เฟซบุ๊ก คุณแอนนา และแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ